สวัสดีชาวนาเกลือทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมกุ๊ก หลังจากที่เราฟาร์มกันอย่างหนักหน่วงหน่วงหนัก เหนื่อยเหลือเกิน มันเยอะมาก ในที่สุดวันนี้ก็มาที่ ไฮยาซีนได้เข้าตู้เย้ กับ
Fatfuck.
<laughs> ก็วันนี้ผมมากับตั๋ว 220 แล้วก็อันนี้อีก 854 นะ อย่างเดิมฮะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ การถอดกาลาเกอร์ออกจากทีม เพื่อแสดงให้เห็นว่า จุดตรงนี้ คือจุดที่เธอจะได้มาอยู่ ถ้าเกิดว่าเธอมา ซึ่ง ขอมาไวๆ อย่าหลุดเลทเป็นพอ <laughs> น่าสงสารไปผ่านดวงกับเดียนดีมาแล้ว มันต้องได้แหละ มาทุกคน 10 โลแรก แกเกลือแกเกลือ <laughs> พามันเนาะ 20 What the fuck What the fuck โอ้ ฮะ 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 มัน นี่มันกี่คลิปแล้วหลุดเลทหลุดเลทหลุดเลทใช่ไหม หลุดเลทชัวร์ ไม่มีทางหรอก 11 12 13 14 15โอ้นี่สวยสวยสวย16หลุดเลทชัวร์17หลุดเลทชัวร์18หลุดเลทชัวร์19หลุดเลทโอเคได้เบส20แหมมันต้องหลุดบ้างทุกคน มันต้องหลุดบ้าง เราจะมาดวงดีติดต่อกันหลายแพทนี้มันก็ไม่ใช่ไง คือเกมเขาก็ทำให้เราตกใจเล่นเฉยๆ มา กลับมาที่10โลเลย มันไม่ต้องเป็น11นะเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร21ฮะ ฮะ เกมผมบั๊กปะ หรืออะไร คือยังไงนะ คือเกมผมบั๊กหรือเปล่า หรือว่าผมตาฝาด ไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะมั่ว ไม่น่าใช่ 12 13 14 ฟัดฟัก มาไวจังวะ 15 16 17 18 19 20 21 โอเค มาตัวเดียวโอเค มาเร็วจังเลยฟัดฟักนะ มันปักหลก เนี่ยพื้นที่ น้ำหนักของพื้นที่ <laughs> ที่ได้มากับแพทนี้นะ ไปต่อกันที่ไลท์โคนนะ Long may rainbows adorn the sky Let's go bro เอาละ10 roll แรก ไหวชิวไหวชิวเรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะ20ผมว่าไลโคนในเกลือแน่นอน ไม่มีทางที่จะดวงดี เพราะว่าตัวในดวงดีมาแล้ว 30 โอเค สัก60เป็นไง 40โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไลโคนมัน หลุดเรทยากอยู่แล้วใช่ไหม50แล้ว50แล้ว นั่นแหละหาโลเยอะๆหน่อยเลย อย่าดวงดีตรงนี้เยอะ เรายังเหลือที่ให้สูบอยู่60น่าจะลึกน่าจะลึกแต่อย่าหลุดเลยกูว่าละ 80มาละ อย่าหลุดเลทเป็นพอแค่นี้71 72 73 74 75 76 77 78อย่าหลุดเลทเป็นพอ79อย่าหลุดเลทเป็นพอ80หลุดเลทจริงๆ <laughs> แล้วแต่เจ๊ผาด้วยไงเย้ เจ ต่อ เราหลุดเลทมา2รอบนะแสดงว่าไพนอลเนี่ย แสดงว่าไพนอลออกจะดีนะ10ไม่ลึกหรอกไม่ลึกหรอกผมเชื่อมั่นในไฮยาซีนใช่ไหม ใช่ไหม นี่กูเสียอะไรละโคนเป็น100แล้วนะ30โอ้ เริ่มเสียงตกแล้วทุกคน เริ่มแย่ เริ่มหนักหน่วง50บางทีเราอาจต้องเอาไฮยาซีนมายืนกัน ใช่ไหมตามหลักการเนี่ย มันหมายความว่า แป๊บนึงนะผม ไอทีมนี่อ่ะ ไฮยา
グレータンは虹色。
โอเคเนี่ยเรา ลืมเปลี่ยนทีม แป๊บหนึ่ง นี่ไง แล้วถ้าเราเอา hyacine มายืนตรงเนี้ย บางทีมันจะเป็นตัวล่อ light cone ชั้นดีเลยก็ได้ ใช่ไหม ใช่ไหม ยัง มันยังไม่ออก มันยังไม่ออกเลย อันนี้แหละ อันนี้แหละ ออกแน่นอน เอ้ย จะหมดตูดแล้ว เฮ้ย กู ไม่ไหวแล้ว พี่จ๋า fatfck จะแตก fatfck จะแตกแล้ว ไม่ไหวแล้ว อ่า บอยออก เออ เอาเลยไหมเดี๋ยวดูกันก็ได้ดูกันก็ได้อาจจะเบิ้ลอาจจะเบิ้ลมันเยอะไงเราอาจจะได้ S2 โอเค โอเค62ออก63 64 65 66 67 68 69เรียบร้อย ครับผม โดยรวม เหลืออยู่30โล <laughs> ถ้าผมไม่ได้ไปเพิ่มตรงนี้มันจะเท่าไหร่นะ35ใช่ไหม แล้วร้านแรกนี้เหลืออีก144โอเค not bad not bad ถือว่า ยัง <laughs> ทำไมกูไม่ส่งแค่ตัววะ ไอ้เหี้ย อุ้ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดแล้วเอ้ยไม่ได้ไอ้กาวมันเป็นฟันฟักได้ไงอะฮะ อย่าลืมกดติดตามด้วย มันจะได้เกลือเข้าใจไหม